เราให้น้องหมาเข้าได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนมีเพื่อนที่มีหมาเยอะแล้วเราก็เลยแบบเห็นแล้วสงสารอย่างเงี้ยแบบอากาศข้างนอกมันร้อนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคเข้าเข้ามาได้เลยแล้วเดี๋ยวเรา clean ให้เองอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวคือชอบหมาด้วยแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงเองก็เลยชอบชวนเพื่อนมาแล้วก็ส่วนไหนก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ อันนี้อะไรอะคะเป็นรูปตีนหมาด้วย
ค่ะอันนี้จะเป็น Howdy Pals นะคะจะเป็นไอศครีมน้องหมาค่ะ
เอาดิ
น้องนนท์คะเราอยู่ที่ไหนอะ
พี่ป๊อปครับเราอยู่ที่ไหนล่ะครับ
เราอยู่กันที่คาเฟ่ค่ะ คาเฟ่ต่อไปที่จะพาน้องนนท์มาค่ะ ชื่อว่า Howdy Cafe and Bistro นะคะ ที่นี่ก็เป็น Pet Friendly เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไป กิน เที่ยวช็อป ชม ชิล
สวัสดีค่ะข้าวหอมนะคะเป็นเจ้าของร้าน Howdy Cafe and Bistro ค่ะคอนเซปต์ร้านก็จะเป็นเอ่อคาเฟ่อบอุ่นอบอุ่นอยู่ในธรรมชาตินะคะมีวิวเขามีทุ่งหญ้าเปิดเป็นคาเฟ่สำหรับครอบครัวที่จะพาเด็กๆหรือว่าน้องหมามามาเที่ยวเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีขนม homemade อาหารที่ให้เขานั่ง enjoy กันได้เป็นครอบครัวค่ะ
ทำไมต้อง Howdy คะ
Howdy มาจากคำว่า how do you do อะค่ะสำหรับคนชาวเท็กซัสอย่างเงี้ยค่ะเวลาเขาจะทักทายกันเขาจะบอกว่า hey howdy อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเจอคำนี้มาแล้วเราก็ชอบเพราะว่าส่วนตัวที่บ้านจะเป็นสไตล์
อ่า
country cowboy กันอยู่แล้วแล้วก็เลยทำยังไงให้คาเฟ่เราเป็นสไตล์
อ่า
country เหมือนธุรกิจของเราแล้วก็เลยได้คำนี้มา
สไตล์การตกแต่งร้านเป็นประมาณไหนคะ
อ๋อ จะเป็นแนวบาร์นะคะ ก็จะเป็นโรงนาสไตล์ออก American style แล้วก็อบอุ่นอบอุ่นนิดนึงอะค่ะ เราให้น้องหมาเข้าได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนมีเพื่อนที่มีหมาเยอะ แล้วเราก็เลยแบบเห็นแล้วสงสารอย่างเงี้ยแบบอากาศข้างนอกมันร้อนอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเข้าเข้ามาได้เลยแล้วเดี๋ยวเรา clean ให้เองอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวคือชอบหมาด้วย แต่ว่าไม่ได้เลี้ยงเองก็เลยชอบชวนเพื่อนมา แล้วก็ให้เข้าห้องแอร์ส่วนไหนก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วอย่างหมาตัวนี้ของใครคะเนี่ย
ก็เป็นของพี่สาวค่ะ
พี่สาวอ่ะน้องชื่ออะไรคะแนะนำหน่อย
ใช่ น้องพายุค่ะเป็นผสมโกลเด้นนะคะโกลเด้นกับไซบีเรียนใช่
อ่าน้องเป็นพันธุ์ผสมระหว่างโกลเด้นกับไซบีเรียน
ก็ ใช่
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆพอตั้งแต่บอกว่าเป็นคาเฟ่น้องหมาน้องหมาเข้าได้ทั้งโซนแอร์แล้วก็ด้านนอกอย่างเงี้ยค่ะก็คือยิ่งกระแสตอบรับดีมากตามมากันแบบว่าเยอะมากจริงๆหลักๆตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แทบจะเป็นครอบครัวน้องหมาที่พามาเที่ยวกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางทีเขาก็ชอบพามาเป็นเหมือนจุดพักอะค่ะให้น้องหมาไม่เครียดมาเข้าห้องน้ำมาเดินเล่นก่อนเดินทางไปเขาใหญ่
ลูกค้าพาน้องหมามาที่ร้านจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะรู้เขาก็จะมีถุงเก็บอึน้องหมามาเอง มีกระบอกน้ำมาเอง มีจานอาหารมาเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาพร้อมสายจูง ถ้าเป็นตัวเล็กก็จะมีรถเข็นมาด้วย ในร้านนะคะก็จะมีเป็นขนมเบเกอรี่ homemade ที่ทางร้านทำเองทุกอย่าง เมนูขายดีก็จะเป็นตัว lemon tart ค่ะ จะแบบเปรี้ยวๆสดชื่นหน่อย แล้วก็นิวยอร์กชีสเค้กก็คือมีคนแบบชมเยอะว่า
ว่า
อร่อย ที่ร้านนะคะก็จะมีเป็นกิจกรรมไว้ให้คุณลูกค้าและเด็กๆได้มาทำด้วยค่ะ ก็จะมีพวก painting canvas กระถางต้นไม้แล้วก็มีติดเพชร
โอ้โห อาหารเยอะมากเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอาหารที่คุณข้าวหอมเตรียมไว้ให้ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ มีสปาเกตตี้กระเทียมเบคอนนะคะ
อ่า
มีพิซซ่าผักโขมอบชีสแล้วก็มีเป็นซีซ่าสลัด
ค่ะ
เป็นผักจากสวนเราเองค่ะ ใช่
ผักจากสวนแสดงว่าสดแน่นอนค่ะ
สดค่ะใช่ มีเป็นเอ่อ fries นะคะ แล้วก็เป็นขนมปังกระเทียมอบชีสค่ะ
ค่ะอ่ะ
ค่ะ เครื่องดื่มก็มีเป็นชาเก๊กฮวยร้อนนะคะ แล้วก็อเมริกาโน่เก๊กฮวยค่ะ
แน่นอนว่าเก๊กฮวยก็จากสวนเหมือนกัน
ใช่ ใช่ปลูกเองเหมือนกันค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ ลุยเลยไหมคะ
<laughs> ได้ค่ะทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันนี้อะไรคะเป็นรูปตีนหมาด้วย
ค่ะ อันนี้จะเป็น Howdy Pounds นะคะจะเป็นไอศครีมน้องหมาค่ะ
เอาดิ
ใครที่กำลังเดินทางไปทางโคราชหรือว่าไปอีสานไปเขาใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากแวะมา Howdy Cafe and Bistro ด้วยนะคะ คือแวะเข้ามาดื่มน้ำทานขนมหรือพาน้องมาคลายเครียดก่อนก่อนเดินทางต่อก็ได้ค่ะ เปิด สิบโมงถึงทุ่มหนึ่งจันทร์ถึงศุกร์ส่วนเสาร์อาทิตย์จะเปิดเช้าหน่อยค่ะ เก้าโมงถึงหกโมงเย็น
Jerhigh มิตเมโลไบท์ขนมน้องหมาแสนอร่อย มีคุณประโยชน์มากมาย มีมาให้คนรักสุนัขเลือกถึง สี่ รสชาติ ปราศจากการปรุงแต่งและสารเคมีสังเคราะห์ ไม่เติมเกลือและน้ำตาล มีโพสไบโอติก ตัวช่วยเรื่องระบบขับถ่ายและปรับสมดุล มี fish oil บำรุงขนและผิวหนัง รวมถึงบำรุงประสาทและสมอง มีสุขภาพดีด้วยเบต้ากลูแคน สร้างภูมิคุ้มกันจากเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกาย กระบวนการผลิตเทียบเท่ามาตรฐานของอาหารมนุษย์ สารอาหารครบถ้วนและสมดุล เพื่อน้องหมาที่เรารักค่ะ
วันนี้ทางรายการก็มีอาหารจาก Jerhigh มาฝากพี่ข้าวหอมด้วยครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากพี่ข้าวหอมแล้วก็น้องพายุค่ะ
ได้ค่ะของยุเลย แข็งแรงดีไหมคะ
เป็นไงคะตรงนี้
ทุกอย่างขาเขอ
ถ้าสมมติไม่อยู่บ้านเจ้าของไม่อยู่บ้านแม่บ้านจะส่งมาว่าวันนี้ยุปีนกำแพงหนีออกนอกบ้าน
ไม่น่าดูดูอันนี้คือแอปอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เรียบร้อยมาก
เรียบร้อยมาก
อ้าวยุแอปแบบเนี้ย